สบ,บายดีทุกคนเออวันนี้เด็กนิดนึงถ้าก็ไปอันไปอันอานสะดวกซื้อมาเนาะเห็นแต่อยู่รีวิวอยู่อันประเทศเวียดนามแล้วก็ไทยก็จะมาเห็นแต่ว่าโบเคยเห็นกเถื่ออยู่ลาตวตอนยนี้ม,มาหอนต้องบางแล้วดี <S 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 อันคนหน้านี้ก็เห็นอยู่อันเหมือนจันก็จะรีวิวอยู่แต่ว่ากําลังว่าชีสัง่งแต่ว่าประธนได้ชั่งเรามาเห็นอยู่อันอานสะดวกซื้อที่ว่าเปิดใหม่อยู่หนานล,ล่วงเนาะ อยู่บ้านนาล่วงอยู่ต่นหน้าเดือนกีฬานาล่วงมาแหละวก็จะนาเข้ามาเนาะมัเป็นมีห้องประเทศไทยเป็นมีกลองถังอาง่ายๆก็ฝัดขับอคอร์ดขับบอสันของไทยเนาะที่ว่ามีที่ว่าบอสบอสบอตองบอตองใช้น้ำหอนต้มแต่สามารถต้มมันเห็ดให้มีฟตุตแล้วก็กินได้คือกับเาาต้มใช้น้ำหอน แต่ว่าเขาลองมาพิสูจนตตรงนี้เป็นครั้งแรกบมเคยลองแล้วตัวนี้500ซื้อมานี่แต่ว่าจีเฮดนาอีกคลิปหนึ่งที่ว่ารีวิวยังครั้งเนะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นต้นซอกก่อนเนาะขาบอกว่าให้แต่ว่าเคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้วเดี๋ยวสีชุดพัทนาเดี๋ยวสีเฮดต,ตามมันคนเวียดพอมักเบิร์กยูทูบเบอร์คนเวียดก็เวีนดเนี่ยเป็นอย่างนี้เนาะกรองเอาแต่เมื่อออฟก่อนแล้วตัวนี้เราจะให้ให้เอาใส่เราน้านล้างเย็นๆมันจะฝึกกัเนเลยส่วนนี้ไป ี๋ไดไข่เอต่ออืเดี๋ยวเดี๋ยวชิบเอานแล้ว <S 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 กันก็วอกบ,บ่บตองใส่ไล่เนะเะาะเวลานี้เดี๋ยวจะไปยิ่นนังมาใส่ให้เพียงข้อบส่วนแรกสิโลนีมันนำเย็งนะ พอดีนะนี่นี่พอดีแล้วให้จะมีใส่เนาะัวมีคือเอาใส่แล้วหนึ่งดลองไนลอง่งว่ามันสีไหนพ่นบวบกัลองลองนะใส่ด้านนี้ลอง่ปเนาะปฏิกิริยาสีขึ้นเป็นอะไร

มีปวดแผ้ท hmm. mm ุกคนเนาะนี hmm. mm ่นี hmm. Eat, e ่เห็นไหมปวดแผ้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ใส่กันเอาท่าปฏิกิริยาเนาะแต่ว่าปวดปวดปวดเส้นปวดแผ้เดี๋ยวห่อชิว่าท่าประมาณห้านาทีเนาะเดี๋ยวนี้สิบเอ็ดมงยังสิบเอ็ดมงยังสิบ

คิดว่าครบแล้วนหละแค่นาทีแค่นาทีอ่างมาลองรุ้นกันขเบรงได้รสปอร์ตคิดว่ามันมันยังังไมนทันเลยเอ่อ่เสร็จดีเห

oh, ừ, xin mình cười Cười đẹp cười đẹp Cười đẹp Mình, mình lắm nó thứ vào mình มันชิวะได้ปะมันบนเครื่องขั้นมาฝดเราตอนนี้ทำเทือกเทือแรกนี่นะเทือกทำอินที่ว่าต้องเห็นเองพวกหัวหัวนอนต้องนอนสะในรือว่าต้องนอนสะไหล่เยแต่ว่ามันหอนมันเปื่อยเส้น่อนหมดเบิ่งตัวเส้นมันเปื่อยหมดมันหอนเห็นหอนแสดงว่าไตพ่นเนาะแต่ว่าสะดวกสบายไรในช่วงนี้คือว่าพ่อที่ว่าไปนอนเต็นท์ไปกางเต็นท์นอนอยู่อยู่ป่า ไัดสัศนะเนี่ยนะใช่ไหมพกพาไปไหนเนาะเขาบอ้องเป็นบอจําเป็นต้องดักไฟตรงนั้นเพียงแต่เขามีมีตัวนี้เนาะมีมีกลองตัวนี้เนาะฮอตคัปเนาะซีวีมีมีฮอตคัปเขาสามารถนําไปที่ว่าโอเคสะดวกไรเขาเพียงแต่มีมีกับมีน้ำหลักๆพอสำนั้นเนาะที่ว่าร่างแจ้งการทำมีแต่นำไาแล้วใช้มารถต้มกินได้เลยโอเคเนาะเดี๋ยวสิเฮตุอีกอ่า อีกคลิปนึงรีวิวเว็บระครเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นการทดสอบแต๋อมันกินได้นี่เพราะมันเปื่อยนี่เรื่องระสาทเดียวขอมาเบิรงคลิปต่อไปแต๋อมันกินได้นี่ทับประกันเลยเพราะว่ามันเปื่อยหมดเลยนี่มันอ่อนๆเลยนี่โอ้โอ้โห้ลดนดลดนะโอเคแล้วบายบายเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกที่วันในพ่นสุดยอด